น้องกอซซี่กับน้องอิงอยู่ด้วยกันเหรอหรือว่าใครอยู่ด้วยกันมันได้ยินเสียงมันสะท้อนครับเข้าหากัน
ค่ะอยู่
มันอยู่ด้วยกันพี่
อ๋อ
คันค่ะหนูเป็นตุ๊ดค่ะแต่ว่า
สวัสดีครับคนดูทุกคน
แต่ว่า
ใครที่เข้ามาดูใหม่
อ้าวหลับไปแล้วมั้งนะ
หนูเป็นตุ๊ด
อะไรนะ
หนูเป็นตุ๊ดค่ะอยู่ด้วยกัน
ครับ อันนี้เรียนอยู่ปีไหนกันแล้วอ่ะ
ตัวนี้
หนูออกมา ตัดยางที่กรุงเทพค่ะ
อ๋อตัดยางในกรุงเทพ เดี๋ยวนะ
ตอนแรกตุ๊ซี่ทำงานตัดสวนทุเรียนค่ะ
อ๋อแต่สวนทุเรียน
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เอาดีๆเลยเอาดีๆเลย
หนูหนูหนูรับเหมาไปซื้อทุเรียนในสวนค่ะ
ฟังเลยก็คุยกับพี่เขา
รายได้มันได้วัน ล้านอ่ะหนูไม่ชอบหนูอยากมาตัดยาง
วันเท่าไหร่นะ
มันขี้โม้พี่อย่าไปฟังมัน
วันละล้านเลยเหรอโอ้โหรวยตายแล้วมั้งน่ะ
ครับไม่นะคะตังเขาแต่หนูไปรับจ้างโลละ2 บาท
หวัง
หัวจะปวดอ่ะกูคุยกับกอซี่แล้วหัวกูจะปวด
ในหัวหนูได้วันละ2 ล้านแต่หนูได้วันละ2,000ค่ะ
อุ้ยมีคนอีก
ต้องไปหาเขียนรถ
ใช่แล้ว
พี่อยาก
ไปเข้ามาดูใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์
เก็บไม่ทันเลย เลยอ่ะ
เหมือนมันโดดลงอ่ะ
อุ้ยตาย
ไม่ตายไม่ตายใจเย็นไม่ตาย ยังมันอยู่ข้างล่างพี่อ่ะพร้อมป่ะพร้อมป่ะมีปืนไหม มีปืนกันยังสาว
พร้อมค่ะหนูพร้อม หนูพร้อมค่ะพี่
ยังพี่
ก็พี่พร้อมค่ะ
ถ้ากูโดนยิงเจ็บนี่มึงไม่ต้องเรียกมึงนะผัดคน
ๆได้เลยค่ะ
พี่เลยก็
ด้วย
หนู กิน
พี่ตามหนูอยู่กอซี่กอซี่นำอ๋อ พี่ตามหนูอยู่กอซี่ตอนกอซี่เอาเลยกอซี่ เจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง กอซี่ข้างหลังกอซี่กอซี่ สวยสวยสวย
อิงไม่ใช่ก็ซี่
น็อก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  สวยมากสวยมากค่ะ
เฮ้ยโอ้ยังไง
มันหายอ่ะอุ้ย
เดี๋ยวจบก็ได้จบก็ได้ถึงจะไม่จบก็ได้นะ
กอซี่ตัวเดียวกอซี่เอามันกอซี่เอามันกอซี่สวยสวย
อืม
เด็ดมากเด็ดมากลูก ซ้ายตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่งข้างหน้าพี่
Marked a location.
ติดฟัน
น็อกน็อก อุ้ย
ติดมือเท่าไหร่
เบา น็อกค่ะ
เก่งค่ะ
สุดยอดไปเลยทีมเราอ่ะ พี่เห็นหนูหนูยิงได้พี่ก็ดีใจ
เยอะ โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ตัดดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้พี่เองพี่เองใจเย็น
ผิดผิดผิด
ใครคมกว่ากันครับก็ต้องผมอยู่แล้วป่ะครับ
เห็นตูดขาวๆคิดว่าเลง
ไม่น่าถามไม่น่ายากนะ
เห็นตูดข่าวไม่ได้เลยนะเราอ่ะ
อายุเท่ากัน23
เออชอบเลียตูดนะ
ปีนี้ของจริงจริง ดูความเสื้อผ้าหน่อยไปย้อนดูตอน
ขนลุกเลยว่ะ
แรกๆนะ
บิมมึงอยู่กับใครบิม
ตอนเริ่ม
กูอยู่กับเบอร์ 3อะเบอร์ใครวะ
ถึงว่ามึงอยู่ห้องใคร
เขาไม่มีคนฟาร์มรถนะครับ
อุ้ยนู้นใครยิงมาจากตรงนู้นเหรอไม่ใช่
ห้อง
ไม่ไม่พี่ฆ่ามาแล้วพี่ฆ่ามาแล้ว
พี่ร้อน
ไปกอซี่ Driver มาแล้วหมดแล้ว
ปัจจัย
เด็กแว้นเหรอ
แต่รำคาญเสียงแก
ใครพูดนะ
Enemies ahead! Enemies ahead!
รถกอซี่
เพื่อผม
ตามมันตามมัน ที่เราโหดอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
เขาตอบมานะ
จมไม่ได้เลยว่าโหด
เห็นรูไม่ได้นะกอซี่เข้ารูตลอดเลยนะ ข้างหน้าข้างหน้ากอซี่ข้างหน้าเอาเลยเอาเลย คนมันกอซี่เอาเลย นั่นแหละขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยอยู่ตรงที่พี่ mark เลยครับ นั่นแหละสวยสวยมากการขับรถครั้งนี้
ฟ้า
น็อกน็อกน็อก
โอ้ย หนูน้องค่ะ
แต่ของนะ
ทำไมกูไม่เห็นเลงวะ
น่ารักจังเลยเนี่ย
เอา M4 ไปด้วยถามหน่อยว่ายิงไหมพี่ชอบการขับรถของกอซี่มากเลยพี่ยกให้เป็นเบอร์หนึ่ง
ไอ้ยา
ให้เป็นเบอร์หนึ่งในใจพี่คนเดียวเลยอ่ะ
<laughs>
ผมแม่งโคตรเยอะ ไม่อะไรอ่ะ ไม่เสียงอะไรใครตัดไม้อ่ะ
รถจะพังเหรอวะเสียงแปลกๆ
เด็กใครวะน่ะเสียใครวะน่ะ
<laughs>
ก็จะปั่นแบบที่เนี่ยอย่างชอบ
กูเชื่อเลยว่ามึงไม่เคย
น่าจะเครื่องน่าจะพังครับอย่างงี้มีปัญหา
อยู่ตรงไหนเนี่ย
ผมรถมีบัตร อาจจะ
น็อกไปหนึ่งครับน็อกไปหนึ่ง
ควรเอามาดีกว่า
Marked a location.
ไอ้ยี่จะหลุด
ตรงนี้สามตัวเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวรอขอลองขอลองนี่ตัวนี้รอแป๊บนึง
ตรงที่พี่ mark สามตัวเลย มัน smoke ชุบกันอยู่
มึงกูไปหาทุกคนไม่เป็นนะ
เฮ้ยมีโอ้โหนิ่งเลย
ก๊อตอยู่ไหนวะ
มียาเดียวนะ
หาบนใดไม่เจอ
อิงช่วยก๊อตอยู่ใช่ปะ
เออ
ขอยาหน่อยดิ ยาหมด
เออกูก็เดินไปหาพวกมึงเนี่ยอยู่ไหนก็ไม่
เด็กมันห้าวเด็กมันห้าว
เกลียดแผนที่ตรงนี้
เด็กมันห้าวอ่ะ ออก
น้องที่เล่นเกมเอาวีเหรอคะ
ขับออกอะไรนะครับ น็อกอีกหนึ่งครับ เหลือตัวเดียวแล้วเร็วสาวสาว
มึงไปหาพี่เขากันเถอะโดดละ โอ้ย
เหตุเกิดจากรถอ่ะ
เอ้า
เอ้ยเอาใช่เหรอจากรถนี่เหรอ อ๋อ
อะไรของมันวะ เก็บกันเพลินเลยนะโหลมีคนนะคะ แหกปากดังเลยไว น็อกไปหนึ่งครับน็อกไปหนึ่ง
Enemies ahead!
นั่นแหละตึกนั้นเลย มีสามตัว
เฮ้ยแต่ปีขึ้นปีขึ้น
พร้อมเปล่าพร้อมเปล่าพร้อมยัง
เรื่องนี้เราคิดผิด
ปูหรือยังอะเราอะเก็บทุกกล่องเลยอะ
ว่าใครวะ
อะไรยังประเด็นมัน
เอ้ยพูดลอยๆพูดลอย
เด้อ
เปิดประตูครับใคร
โหแล้วคนขับรถเราตายแล้วอะโอ้โห
โอ้ยสุดยอด ใช่เหรอ
เอามึงก๊อตตายแล้วเหรอมึง
ช่วงนี้เนี่ยผมมันกระจอก ไม่รู้
ไม่มีใครตายไม่มีใครตาย
อิงก๊อตไปไหนอะ
แกว่ง
ไม่มีใครตาย
อะไรมาเดี๋ยว
พี่เอากล่องของกอซี่มาแล้วไม่ต้องห่วง ยังอีกเหรอบิ่มบิ่มยังไม่อิ่มเหรอบิ่ม
น้องหาทางออกจากบ้านไม่เจอเจอแล้ว
อ๋อโทษโทษ
ต้องไปส่งถึงผัวเขาแล้ว
มึงไม่ตายอีกแล้วไอ้เหี้ย
เล่นกับใครอะสุ่มแชทครับ
โอ้ยเหลือตั้งหลายคนเนี่ย เจ็บแขนหมดแล้ว มึงกูไปแอบบนรถ
หมายถึงว่ายิงจนเจ็บแขนเลยเหรอ
ได้ไหม ไม่พี่หาเพื่อนจนเจ็บแขน
หืม
ดอกช็อตดอกช็อตดอกช็อตไอ้สัตว์
อุ้ย มึง
อ่ะน้องบิ่มเป็นไรอะน้องบิ่มเป็นไรอะ
อิงใครทำมา เมื่อกี้ใครทำอะไรวะ
ในการเริ่มนอน
น้องบิ่มเป็นอะไร
ไปเริ่ม แน่นอนครับผม
ข้างในเมืองมีคนนะ ฮะตรงนี้ตรงนี้
Enemies ahead! Watch out!
โอ้เลยหัว โอ้ไม่โดนหัวอีก
แป๊บนึงติดเกียร์ อ่ะ
โอ้โดนกระทะ เอ้าไกลจัด
พี่เขามองใครวะ
Watch out!
<laughs> ตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะ
กูเล็ง
เห็นป่ะเห็นป่ะ น้องบิ่มเห็นป่ะน้องบิ่ม
อะไรอ่ะ มาเด็ก
อยู่บนรถปะ
ไม่ใช่อยู่ในบ้าน
ไม่เห็นสักตัวหนึ่ง
น้องบิ่มต้องดูดีๆสิคะ
มันเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วน้องมัน
อุ้ย
มาเด็ก
มันน็อกค่ะมันน็อก
อยู่บนรถ
ใช่ใช่มันอยู่บนรถมันอยู่บนรถ มันน็อกอีกค่ะมันน็อกอีกค่ะ
ยังไงผมแตกแล้ว ไม่ก็สนุกสนุกไม่เล่นจริง
พี่ว่ามันตายยัง
น็อกอีกค่ะน็อกอีกค่ะ
ไปยัง
พี่น้องเล็งจนมันวิ่งหนีแล้ว
ใช่หรอ
นี่ไงนี่ไง
แสดงว่ามันกลัวหนูดิ หนูแค่หนูเล็งมันยังวิ่งหนีหนูเลยอะ
ไม่ใช่ ไม่เล็งนานเกินค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อนึกว่ามันกลัวหนู
<laughs> มันสร้างกระบะพี่
ไปยัง
ฮะอะไรอะไรคือกระบะ
<laughs> ไอ้สีขาวขาวขาวอ่ะ
อุ้ย
อะไรอะไรคือสีขาวๆอ๋อระเบิดควันอ๋อสร้าง
ระเบิดความ
ใช่ใช่
กระบะพี่ก็งง
ทันไม่ทันติดเล่นกันเลย
มันสร้างเกราะ
อ๋อมันสร้างเกาะ
ไม่เหมือนพับจีมันมี
เหรอ
มึงนั่นเบอร์หนึ่งเขาเดินไปไหนอะมึง
เออ
มันน็อกค่ะมันน็อก
โอ้โห รู้สึกแย่คำขอโทษเหรออ๋อที่บอกผมต้องขอโทษใช่ไหม
เฮ้ย วงปีดแล้ว
วงปิดแล้ววงปิดแล้ว
แล้วคุณก็ต้องขอโทษนะที่คุณแบบน็อกพลาดอ่ะ
บิมมาเร็ว
แล้วคุณน็อกเสียน็อกฟรีอ่ะ
เออ
คุณเสียน็อกฟรี
โอ้ยบีบแรง
วิ่งวิ่งวิ่งเร็ววิ่งเร็ว
มาก
เก็บปืนวิ่งไงบิม
ไม่ดิคุณน็อกพลาดคุณก็ต้องยอมรับว่าคุณ
เก็บยังไง
ก็ไปตรงที่ปืนดิคะ
เออ ผมขอโทษเหมือนกันผมว่าไม่ผมจอดรถอยู่นะผมไป
ใช่แล้วค่ะกดไปตรงที่ปืนนะคะ
มึงกูวิ่งถูกทางเปล่าวะ
เอา
ดูนี่อะดูมาที่ตัวพี่ดิดูที่เบอร์หนึ่งเห็นไหมเห็นเบอร์หนึ่งไหม วิ่งมาหาเบอร์หนึ่ง วิ่งตามเบอร์สามอ่ะ
มันวิ่งช้าเกินพี่เร็วเร็ว
ขำแล้วก็
เร็ว
ไม่ขำแล้ว
ไม่ได้ นะ
เอ้ยมึงมันขับรถนะมึง มันมีรถด้วยนะ
บีมฉีดยามาดิ เลือดไม่ไป
แต่แฟนก็มาตามอยู่นะเนี่ย
อุ้ยน้องมีกระสุนนะคะ
อย่าพึ่ง
ใครยิง
อย่าพึ่งหนูหนูวิ่งก่อนหนู หนูตามพี่มานะเดี๋ยวพี่ทำสโมองให้ มันเยอะมากเลยอ่ะหนูหนู อุ้ยน้องอิง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อุ้ย ตายแล้ว
สวัสดีค่ะ
ไม่พี่อยู่เลย
วิ่งไปบิ่มวิ่งไปบิ่ม
แรงอยู่ไหนวะ
สู้ๆค่ะสู้
มึงแล้วพี่เขาอยู่ไหนวะ
อยู่นี่ค่ะแป๊บนึงนะฮะใจเย็นนะคะ
ไหนพี่
พี่อยู่ข้างๆหนูเสมอ
ไม่เป็นไรพี่น้องยอมตายให้พี่รอด
พี่ก็จะตายด้วยนี่แหละตอนเนี้ย อ่ะพี่รอดแล้วพี่รอดแล้ว พี่ขอกระสุนเขียวหน่อยดิน้องบิ่ม น้องบิ่มมีกระสุนเขียวปะ
แล้วน้องไม่รู้จักอ่ะ
กระสุนน่ะน้องเปิดกระเป๋าสิคะเปิดกระเป๋า
นี่ไง
เปิดกระเป๋าดูเห็นกล่องสีเขียวไหม
สีเขียวป่ะเอาไปหมดแล้ว
อ่าโอเคสวย แล้วหนูอะ
เอาแล้วน้องก็ไม่มีใช้อ่ะ
แล้วหนูก็มีกระสุนเอเคไง
อ๋อน้องนั่น
ตัวนะเก็บบ้านตัวนึง
อีกปืนนึงอ่ะพี่อะ
สองตัวนะซ้ายขวาเลยนะ
กูแหละเจ็บหัวจริงๆก็เกินเลย
ตด
น้องบิ่มบิ่มซ้ายบิ่ม
น้องไม่เห็นคนละก็
ได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
น้องรู้เป็นที่ไหน
โอ้
ไอ้ก็ซี่มึงขำเหรอ
กูไม่เล่นกับมึงนะ
อย่าขำเพื่อนไม่เอาไม่เอาอย่าขำเพื่อน
เดี๋ยวกูยิงเลย เดี๋ยวยิงก็ซี่แม่ง
อ๋อหัวจะปวด
มันอยู่หนใด
มีเรามีสโมกไหมน้องบิ่มมีสโมกปะ
ขอที่
ไม่รู้จัก
เราไม่รู้จักใช่ไหมเราเห็นเราเปิดกระเป๋าดูเปิดกระเป๋าดูเห็นขวดเป็นรูปสี่เหลี่ยมไหม
ก็เป็นรูปอะไรพี่
สายเปล่า
มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมอ่ะ
เป็นรูปเหมือนกับขวดน้ำอ่ะแต่เป็นขวดน้ำอีกแบบนะ
เออเหมือนกระป๋องอ่ะเหมือนกระป๋องน้ำอ่ะเหมือนกระป๋องน้ำอ่ะ
มีพี่จะเอาเหรอ
เอาไม่ใช่น้ำนะเอากระป๋อง
เออลูกชิ้นมาเลย
อะ
ไม่ใช่อันนี้
<laughs> เอาขึ้นมา เดี๋ยวเก็บก่อนเก็บยังไง พี่น้องไม่รู้จัก
พี่คะเมื่อกี้หนูเห็นด้านซ้ายอ่ะ
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วสองตัว
หนึ่งสองสามได้โอ้สองตัวค่ะ
ก๊อตไหนมึง
บอม
น้องบิ่มเดินล่อพี่ได้ไหมอ่ะเพราะพี่ว่าต้องเดินใส่มันนะ
ได้พอ เห็นแล้วเห็นแล้วทุกคน
เดินไปเดินไปเลยเดินไปเลย เนี่ยเดินเดินตรงนี้เดินตรงนี้เดินตรงนี้
เดินรอบตีแหละ
เขาบอก
ตัวสามตัว
โอเค
น้องบิ่มเดินขวาได้ไหม
พี่ก็
น้องบิ่มเดินขวาได้ไหมลงขวาหน่อยน้องบิ่มเดินขวาน้องน้องอย่านั่งอย่านั่งเดินไปเดินไป
นี่ปะ
เดินไปนั่นแหละเดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้าตรงนี้
เดี๋ยวไป
สวยค่ะ อุ้ย
โอ้ย
ลองพี่อย่างโหดฮะ
เออพี่เดี๋ยวน้อง ให้20มาเจอน้อง
อุ้ย หมดตีเลยอ่ะ
น้องบิ่มน้องบิ่มอยู่เฉยน้องบิ่มอยู่เฉยอยู่เฉยเฉย
เฮ้ยเฮ้ย
เร็ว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 
โอ้ค่า24ตัว
ตามพี่มาค่ะตามพี่มาค่ะมียาเปล่ามียาเปล่า
พี่ผม
มีพี่แต่ว่าเพิ่มไม่ได้ทีวิ่งอยู่
อยู่ข้างหน้าค่ะ
จบแล้ว
โอ้ยโคตรเก่งอ่ะ
อย่าหลงไปคลังอย่าหลงไปคลัง